ให้พี่น้องในคลิปนี้ ได้ละ <laughs> เดี๋ยวขึ้นพูนดิสั้นบนดิ สั้นบน มาเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนไหม
ถ่ายรูปก่อนนี้ตรงนี้ก็ได้นะ
มาลูก
มาทุกคนเลย
ซื้นไปละลูก พากันซื้นไป <laughs> พี่เต้ มาแล้วครับเอา
พี่เต้มาพี่เต้ทางนี้
ไป เพิ่นกำลังประชุมพอดี ทำ
ลงทะเบียนหรือยังลงที่ไหน
ข้างบน ดี โอ้เหลี่ยมยุ่งยุบยับยับ ดีครับสวัสดีครับ ดีครับ นี่ไงลงทะเบียนก่อนมาเลยครับ สวัสดีครับ ดีครับ จุดลงทะเบียน
นี่ไง19
มาทุกคนเลยนะ เซ็น ซื้อไปแล้วลูก จริงสอดจ้ะ สอด มาลูก
ไม่ส่งเสียงเดินไป ถึงแก่นนคร ทุกอย่างที่เตรียมเอาไว้เรื่องความสนุกสนานความบันเทิง ทุกอย่างต้องหยุดชะงัก แล้วก็เปลี่ยนแผน เมื่อเก่างานเก่าเปิดเสร็จทุกคนก็นั่งสมาธิ นั่งอธิษฐานจิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่พ่อหลวงของเรา หลังจากตอนนั้นมาอีกไม่นาน พี่น้องหมอลำหลายๆคณะก็ยกคณะมาคุยกับผม
เห็นพี่ตู่
ว่าเราจะทำยังไงกันดี
ไปเดินไป
ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นี้มันเป็นช่วงออกพรรษาเป็นช่วงที่ทางหมอลำจะต้องรับงาน แล้วก็รับงานกันทีทีละ8 เดือน
ไปลูกเข้าไปก่อนเลย
แต่เหตุการณ์ของพ่อหลวงที่เกิดขึ้นทุกอย่างต้องหยุดชะงักหมด
ไปกับแม่ เข้าไปกับแม่
เราก็มีการพูดคุยกันว่าเราลองเปลี่ยนดูไหมมันไม่ได้แปลว่าการแสดงออกของหมอลำมันหมายถึงบันเทิงอย่างเดียว
ไปเลยลูกเข้าไปก่อน
พวกเราสามารถที่จะมาลำถวายเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพ่อหลวงของพวกเราก็ได้ โชคดีเราก็ติดต่อไปหารัฐมนตรีการท่องเที่ยวในขณะนั้นก็คือท่านกอบการ
พ่อจะนั่งไหน
ท่านก็เห็นชอบสนับสนุนแล้วท่านก็เดินทางมาเป็นอารักษ์มา หมอลำเราก็พากันมาลำในช่วงที่ระหว่างที่กำลังไว้ทุกข์นั่นแหละครับ เราก็ผ่านเหตุการณ์ร่วมกันมา ในคราววิกฤต หลังจากนั้นปรากฏการณ์ที่สองก็เกิดขึ้น ไม่มีใครรู้มาก่อนว่าโควิดมันจะเป็นแบบนี้ ไม่มีใครรู้มาก่อนวิถีชีวิตมันจะเปลี่ยนแปลง การกินอยู่ อาชีพทุกอย่างได้รับผลกระทบไปหมด หมอลำก็ได้รับผลกระทบ หยุดรับงานหลายปีติดต่อกัน ช่วงที่ลำบาก ผมว่าแต่ละคนลูกทีมนักแสดงศิลปินแดนเซอร์ ทุกคนก็ต้องดิ้นรน แล้วก็ผ่านมันมาได้ ถึงแม้มันจะลำบาก วันนี้กลับมารับทราบข่าวดี ว่าหมอลำทุกคณะ 8 เดือนเนี่ย ถ้าได้150 งาน แปลว่าอยู่ได้ แต่เท่าที่ทราบมากกว่านั้นเกือบทุกคณะ รับงาน 8 เดือนเนี่ย200 งานขึ้นไป ผมก็รู้สึกดีใจมากว่า ช่วงที่เลวร้ายยากลำบาก กลับมาวันนี้ทุกอย่างเริ่มฟื้นคืนกลับวิถีชีวิตเริ่มกลับมาความเป็นอยู่ดีๆมันเริ่มกลับมา ผมทราบว่าเต้าหยองใช่ไหม นั่งอยู่นี่ใช่ไหมครับ ตอนแรกผมมาเนี่ยเลขาผมบอกว่านายกคนนี้แหละ แดนเซอร์100 ล้าน ป้าด ผมเกิดมาโทษทีอัปลักษณ์ถ้าผมหล่อป่านนี้ผมก็จะไปทำแบบเขานี่แหละ นะฮะ ได้เห็นศิลปินพวงมาลัยเยอะแยะนะครับ ทราบจากพี่เปียเนาะว่าแดนเซอร์ เกือบทุกคนก็มี FC มีการบอก FC ว่าไปแสดงที่ไหนก็จะมีคนตามไปให้กำลังใจไปสนับสนุนเงินทองทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าตั้งใจอยากจะรู้จริงๆว่าเราควรจะต้องยืนอยู่ตรงไหนในการสนับสนุนพอรู้ในรายละเอียดแล้วก็ภูมิใจสำหรับชาวอีสาน โดยสรุปก็คือ ในความเป็นเทศบาลนครขอนแก่น ในความเป็นชาวนครขอนแก่น ในความเป็นคนขอนแก่น ยืนเคียงข้าง เราเคยร่วมฝ่าฟันวิกฤตมาด้วยกัน วันนี้วันที่ฟ้ามันเริ่มเปิด เราก็จะไม่มีการทอดทิ้งกัน เราจะผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ยิ่งใหญ่ของพวกเราชาวอีสาน เทศบาลก็พร้อมในการประชาสัมพันธ์ พร้อมในการบอกพี่น้องประชาชน พร้อมในการนำชุมชนมาชมการแสดงในช่วงเวลาของงาน อย่างเต็มที่นะครับ ต้องขอชื่นชมขอขอบพระคุณมหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอบคุณอาจารย์นิยมนะครับ ขอบคุณท่านอธิการที่เห็นความสำคัญที่นำเรื่องนี้เข้ามาเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ของ 60 ปีมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ขอแสดงความยินดีครับ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับท่านธีรศักดิ์ทีคายุพันธ์นะครับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครขอนแก่นนะครับที่ได้กล่าวถึงในเรื่องของการสนับสนุนหมอลำพร้อมกับผลักดันหมอลำโกอินเตอร์เป็นซอฟต์พาวเวอร์เอมอนครับต้องบอกว่าท่านนายกเทศมนตรีของเรานี่ท่านสนับสนุนอีหลี
ค่ะ
โบสิเป็นงานแต่ก่อนนี้คือออกพรรษาเมืองแก่นนคร
ใช่ค่ะ
ท่านก็จัดงานหมอลำอย่างยิ่งใหญ่ว่าจะเป็นงานงิ้วหรือว่าเทศกาลต่างๆของเมืองขอนแก่นนี่ต้องมีหมอลำแม้กระทั่งตอนนี้ก็คืองานใหม่เทศกาลภูมิเสี่ยวของเมืองขอนแก่นก็ยังมีหมอลำเข้าไปร่วมตลอดเลยท่านนายกไม่เคยทอดทิ้งจริงๆนะฮะ
ค่ะและในลำดับถัดไปค่ะขอเรียนเชิญท่านว่าที่ร้อยตรีสุวิศักดิ์พลล้ำค่ะประธานชมรมลำเรื่องต่อกรภาคอีสานได้กล่าวความร่วมมือของคณะหมอลำในการร่วมกันจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ก่อนขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรี และท่านดร.นิยมนะครับ โดยเฉพาะวันนี้สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน นะครับที่ท่านให้เกียรติ มาในงานแถลงข่าวในงานจัดงานหมอลำเฟสติวัล ในวาระครบ 60 ปี ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นในวันนี้นะครับ ชมรมลำเรื่องต่อกลอน มีความภาคภูมิใจ นะครับ และยินดีชื่นชมในการเฉลิมฉลอง ในวาระ 60 ปีของมหาลัยขอนแก่นที่จัดขึ้นในวันที่ 9 ถึงวันที่ 11 ตุลานี้ นะครับผม โดยเฉพาะผมประธานชมรมว่าที่ร้อยตรีสุวิศักดิ์พลล้ำนะครับ และรวมหมอลำทุกคณะประมาณ24 คณะ ที่แสดงความยินดีและจะมาเฉลิมฉลองในวันนั้น นะครับและผมอยากจะส่งเสริมศิลปะพื้นบ้าน วัฒนธรรมอีสานด้านหมอลำ ให้มีพื้นที่ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง เพราะว่าอาชีพหมอลำเป็นอาชีพที่สร้างคน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ให้กับชุมชน ให้กับสมาชิกศิลปินทุกๆท่าน
ก็ถือว่าเป็นอีกงานหนึ่งครับมื้อนี้ที่ทาง
ผมว่าเป็นอาชีพที่มั่นคงก็ว่าได้บางคณะจะ 60 ปี
ศิลปินนะครับ
50 ปี และตอนนี้ผมภาคภูมิใจมากสำหรับ
ตัวแทนของทีมงานเพชรลำเพลินครับพร้อมกับผู้บริหาร
คนรุ่นใหม่
มื้อนี้ได้มา
ที่จะเข้ามาสืบสานต่อและต่อยอดศิลปะพื้นบ้าน
ร่วมประชุมนะครับ หมอลำเฟสติวัลนะครับฉลอง 60 ปี
ให้อยู่คู่กับคนไทยตลอดไป
มข หมอลำ 20 กว่าคณะ
นะครับสุดท้ายนี้
ที่จะเริ่มขึ้น
ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับสื่อมวลชนทุกท่าน
ในเดือนตุลาที่จะถึงนี้ครับ ฉะนั้นแล้วก็ฝากพี่น้อง
ที่ท่านได้เป็นส่วนหนึ่งในการต่อยอด
นะครับ FC มิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับซอยเชียร์ซอยสนับสนุนซอยติดตาม
หรือเป็นจิ๊กซอว์อีกตัวหนึ่ง ที่ช่วยกันส่งเสริม
นะครับทางช่องทางทุกช่องทาง
ศิลปะพื้นบ้านด้านหมอลำ
นะครับ ถือว่า
ให้คนที่ไม่เคยรู้จักหมอลำ
เมื่อนี้เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่มีส่วนร่วมนะครับ
ขยายวงกว้าง ให้รู้จักมากขึ้น และโอกาสหน้า หวังว่าชมรมหมอลำเรื่องต่อกร จะได้มีโอกาสร่วมงานกับทางมหาลัยขอนแก่น กับทางจังหวัด กับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน ขอบคุณมากครับ
ขอกราบขอบคุณนะคะท่านว่าที่ร้อยตรีสนุสรณ์พลำค่ะประธานชมรมหมอลำเรื่องต่อกลอนนะคะที่ได้กล่าวความร่วมมือนะคะของคณะหมอลำในภาคอีสานของเราค่ะพี่แม่ขาได้ร่วมการจัดงานในครั้งนี้นะคะเราได้ฟังไปแล้วนะคะว่ารู้สึก ยังไงนะคะกับการเข้าร่วมงานนะคะและเราก็อยากจะบอกนะคะว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ร่วมนะคะกันถึง
บอสพัด
24 คณะเลยนะคะที่ท่านได้กล่าวไปแล้วนะคะ
บอสพัดบอสพัด
ใช่แล้วครับในช่วงนี้นะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญทั้ง3ท่านนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.นิยมวงศ์วงคำท่านรองอธิบดีฝ่ายศิลปวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยขอนแก่นท่านธีรศักดิ์ทีฆายุพันธ์ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครขอนแก่นและท่านว่าที่ร้อยตรีสุริศักดิ์พลล้ำท่านประธานชมรมหมอลำเรื่องต่อกลอนภาคอีสานนะครับได้พักผ่อนตามอัธยาศัยขออนุญาตกราบเรียนเชิญเลยนะครับในลำดับต่อไปท่านผู้มีเกียรติครับก็จะนำพาทุกท่านครับมาเข้าสู่ในส่วนของนะครับการเตรียมความพร้อมน้องเอ็มออนครับในการจัดงานสำหรับครบรอบ
ค่ะ
60 ปีมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะฮะว่ามีการเตรียมงานกันอย่างไรจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนนะฮะสำหรับแฟนๆที่กำลังชมอยู่อาจจะสนใจว่าเอ๊ะฟังเร็วป้าดมันมีหมอลำหลายวงปะนี่เฮ็ดจังใดคืออยากไปเบิ่งแท้หรือว่าคันไปเมื่อใดนี่เฮ็ดจังใดเนาะจังสิมีโอกาสได้เบิ่งนะครับก็เลยอยากบอกพี่น้องแบบนี้ครับว่าตอนนี้คือบัตรเข้าชมคอนเสิร์ต3วันเอ็มออนบ่แพงบ่แพงต้องบอกแบบนี้เลย
อยากจะบอกว่าซื้อแบบเหมาๆเลยค่ะพี่น้องคะจะชมได้ทั้ง3วันเลย
แม่นแล้วครับ3มือพี่น้องถามว่าพาดบัตรสิบ่3,000พุนตีบัตรสิบ่พันเก่าบัตรสิบ่5,000บัตรสิบ่แพงครับตีบ่หมอลำหลายคณะ
ค่ะ
พี่น้องครับพี่น้องฟังแล้วเราจัดงานแบบให้ราคาแบบมิตรภาพพี่น้องแบบบ้านๆเฮานี่สามารถมาชมได้บ่ต้องคิดมากเลย
แม่นค่ะ
3วันเนี่ยฟังแล้วต้องอึ้งอึ้งอึ้ง
ถือกว่ากับเขาคาบหนึ่ง
แม่นแล้วครับต้องบอกว่าวันนี้การจัดงาน3วันนี้บัตรเข้าชมคอนเสิร์ต3วันเพียง150 บาทต่อท่านนะฮะแล้วก็บัตรรายวันตกมือละ60 บาท
จังสันเหรอพี่แม่คะหมอลำของเรานะคะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะหาชมกันง่ายๆและอีกอย่างหนึ่งคือเป็นการรวมตัวกันในแต่ละวันเกือบ 10 คณะเลย
เอาพี่น้องติดตามเด้อฝาก สำหรับพี่น้องที่เขามาชม ในคลิปนี้ครับ
แม่นแล้วครับหลายคนถามว่าสิสามารถจองบัตรได้แบบไหนสามารถจองบัตรได้นะครับที่
เอาขอบคุณครับสวัสดีครับ
www. นะครับ theconcert.com โดยพิมพ์เข้าค้นชื่อนะฮะชื่อ